ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธีวันนี้ผมจะพาทุกท่านที่สนใจการบินกับเรื่อง สี่ เครื่องยนต์ปะทะ สอง เครื่องยนต์ยุคใหม่ ในประวัติศาสตร์การบิน มีสิ่งหนึ่งที่ตอกย้ำความเชื่อมั่นของผู้คนมาอย่างยาวนาน นั่นคือจำนวนของเครื่องยนต์ ภาพของยักษ์ใหญ่ สี่ เครื่องยนต์อย่าง Boeing เจ็ดสี่เจ็ด คือสัญลักษณ์แห่งความปลอดภัย ความเชื่อนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลัง นั่นคือยิ่งมีมากยิ่งปลอดภัยกว่า หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน เครื่องยนต์ตัวแรกดับลงไป ก็ยังเหลืออีก สาม ที่พร้อมจะพาผู้โดยสารนับร้อยกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่นี่คือยุคที่กฎการบินใหม่ที่กำหนด กฎ หกสิบ นาทีกำหนดให้เครื่องบิน สอง เครื่องยนต์ไม่สามารถบินออกห่างจากสนามบินสำรองเกินกว่า หกสิบ นาทีได้ นี่คือจุดกำเนิดของการผูกขาดน่านฟ้าพิสัยไกล โดยเครื่อง สี่ เครื่องยนต์อย่าง Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ที่ใช้ขุมพลัง Rolls-Royce Trent ห้าร้อย พวกเขาครองน่านฟ้าข้ามมหาสมุทรทำให้ผู้โดยสารรู้สึกปลอดภัย ภายใต้ความเชื่อเดิม แต่เบื้องหลังความเชื่อมั่นอันแข็งแกร่งนี้กำลังมีภัยคุกคามใหม่คืบคลานเข้ามา มันคือเทคโนโลยีและวิศวกรรมที่กำลังจะเปลี่ยนกฎของเกมไปตลอดกาล ETOPS นวัตกรรมวิศวกรรมการบินที่ท้าทายกฎในอดีต จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่จำนวนเครื่องยนต์ แต่อยู่ที่การปฏิวัติตัวเครื่องบินทั้งลำ การกำเนิดของ ETOPS หรือ Extended Range Twin Engine Operational Performance Standards คือใบเบิกทางของเครื่องบินสองเครื่องยนต์สู่การบินระยะไกล มันคือการเดิมพันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Boeing และ Airbus เมื่อพวกเขาเปิดตัว Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด และ Airbus เอ สามสามศูนย์ ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ การจะได้รับการรับรอง ETOPS นั้น ตัวเครื่องบินต้องผ่านการอัปเกรดครั้งใหญ่ด้วยนวัตกรรมอย่างวัสดุแห่งอนาคต เครื่องบินยุคใหม่อย่าง เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner ของ Boeing ใช้วัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์ในโครงสร้างสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ตัวเครื่องเบากว่าอย่างมหาศาล นี่คือข้อได้เปรียบที่เครื่องสี่เครื่องยนต์ยุคเก่าทำไม่ได้ ความเบาทำให้ใช้เชื้อเพลิงน้อยลง และช่วยให้เครื่องบินสามารถร่อนหรือ glide ได้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ตัวเครื่องบินเปลี่ยนมาใช้พลังงานไฟฟ้า แทนระบบไฮดรอลิกส์จำนวนมาก นี่คือหลักการ More Electric Aircraft ที่ทำให้ระบบสำรองมีความน่าเชื่อถือในตัวมันเอง ลดน้ำหนักและลดโอกาสการรั่วไหลของของเหลวอันตราย การทดสอบสุดหฤโหด เครื่องบินต้องถูกจำลองเหตุการณ์ให้เครื่องยนต์หนึ่งดับ แล้วอีกเครื่องยนต์ต้องทำงานต่อไปอย่างไม่มีที่ติ มันไม่ใช่แค่ หกสิบ นาที แต่ปัจจุบัน เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner ได้รับการรับรอง ETOPS สามร้อยสามสิบ แล้ว นั่นหมายถึง ห้า ชั่วโมงครึ่ง ที่เครื่องบินสามารถบินต่อไปด้วยเครื่องยนต์เดียว เพื่อไปให้ถึงสนามบินที่ปลอดภัย กำลังม้าแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสเปคที่น่าสุดเร้าใจ ถ้าคุณคิดว่าเครื่องยนต์ สอง ตัวมันดูเล็กน้อย คุณต้องมาทำความรู้จักกับขุมพลังที่ถูกอัดแน่นด้วยเทคโนโลยี นี่คือการเปรียบเทียบสเปคที่น่าตะลึง เราจะเทียบเครื่องยนต์ยุคเก่า Rolls-Royce Trent ห้าร้อย ใช้ สี่ ตัวใน เอ สามสี่ศูนย์ กับเครื่องยนต์ยุคใหม่ จี อี เก้า เอ็กซ์ ที่ใช้ สอง ตัวใน เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็กซ์ สเปคทางเทคนิค Trent ห้าร้อย มีแรงผลักต่อเครื่องประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ปอนด์ จี อี เก้า เอ็กซ์ มีแรงผลักต่อเครื่องถึง หนึ่งแสนห้าพัน ปอนด์ ส่วนเครื่องยนต์ Rolls-Royce Trent ห้าร้อย ให้แรงม้า แปดหมื่นห้าพัน แรงม้า เส้นผ่านศูนย์กลางใบพัดของเครื่อง Rolls-Royce ขนาด เก้าจุดห้า ฟุต เล็กกว่า จี อี ที่มีขนาด สิบสามจุดสี่ ฟุต นี่คือสถิติที่น่าตกใจ เครื่องยนต์ จี อี เก้า เอ็กซ์ หนึ่ง ตัว สร้างแรงผลักถึง หนึ่งแสนห้าพัน ปอนด์ ซึ่งเกือบจะเท่ากับแรงผลักรวมของเครื่องยนต์ Trent ห้าร้อยสอง ตัวเต็มๆ นั่นหมายถึงเครื่องยนต์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็กซ์ ที่มีเพียง สอง เครื่องยนต์ สามารถสร้างแรงผลักรวมที่มากกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำ
Then, we redefined what was possible
สมัย พลังม้าเหล็ก
with groundbreaking technologies that took propulsion and fuel efficiency to the next level
จี อีเก้า เอ็กซ์ หนึ่ง ตัว มีกำลังทะลุถึง หนึ่ง แสนห้า หมื่นแรงม้า
in the G E N X.
ที่มาจากการออกแบบที่ใช้อัตราส่วนความดันภายในเครื่องยนต์สูงถึง หกสิบ ต่อ หนึ่ง ทำให้เกิดการบีบอากาศและ เผาไหม้ที่สมบูรณ์และทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ
And now,
นอกจากนี้ยังใช้ใบพัดคอมโพสิต คาร์บอนไฟเบอร์
we're doing it again.
ที่เบาและแข็งแกร่งกว่าเหล็กหลายเท่า ความปลอดภัยและประสิทธิภาพไม่ได้อยู่ที่จำนวน แต่คือกำลังและความน่าเชื่อถือที่ถูกอัดแน่นอยู่ในเครื่องยนต์แต่ละตัว ความปลอดภัยเชิงโครงสร้าง เกราะป้องกันเหนือคาดเดา นอกจากขุมพลังแล้ว ความปลอดภัยที่แท้จริงยังซ่อนอยู่ในโครงสร้างและระบบสนับสนุนชีวิตของเครื่องบินสองเครื่องยนต์ยุคใหม่ รวมทั้งยางที่รับมือกับหายนะ Tires and Wheel Safety การลงจอดบนรันเวย์โดยที่ยางแตก เครื่องบินลำตัวกว้างอย่าง เจ็ดเจ็ดเจ็ด ถูกออกแบบให้สามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัย แม้จะยางแตกไปหลายเส้น เพราะน้ำหนักจะถูกกระจายไปยังล้อที่เหลือ และเบรกคาร์บอนสมัยใหม่สามารถทนต่อความร้อนและการใช้งานหนักจากการเบรกฉุกเฉินได้ดีมาก ตัวถังล้อก็แข็งแรงพอที่จะรับแรงเสียดทาน จากการสไลด์ไถไถลกับรันเวย์ได้ในสถานการณ์สุดวิสัย มาตรการป้องกันการระเบิด ล้อจะมีตัวกั้นหรือฟิวส์พลักที่จะปล่อยลมยางออกอย่างรวดเร็วหากความร้อนสูงเกินไป เพื่อป้องกันการระเบิดที่อาจทำลายโครงสร้างปีก ปีกป้อมปราการเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงที่ใช้คือ เจ็ต เอ วัน ซึ่งทนต่ออุณหภูมิต่ำมากในเพดานบินสูง ถังเชื้อเพลิงถูกติดตั้งอยู่ในปีก และลำตัวกลาง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างหลัก ลองดูตัวเลขความจุเชื้อเพลิงที่น่าตะลึง Airbus เอ สามห้าศูนย์ เก้าร้อย จุเชื้อเพลิงได้ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ลิตร Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ จุได้ถึงประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ลิตร หากเปรียบเทียบแล้ว ในปริมาณนี้เทียบเท่ากับน้ำดื่ม หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ขวดใหญ่
ที่ถูกบรรจุอย่างปลอดภัยในโครงสร้างปีกที่แข็งแกร่ง ถูกออกแบบมาอย่างหนาแน่นและซ้ำซ้อนเพื่อป้องกันการรั่วไหลภายใต้ทุกสภาวะ
ปาฏิหาริย์ที่พิสูจน์ ETOPS บินด้วยปีกเดียวเหนือมหาสมุทร สิ่งที่เราพูดทั้งหมดจะไร้ความหมาย หากไม่มีเหตุการณ์จริงยืนยัน นี่คือปาฏิหาริย์แห่งความเชื่อมั่นที่พิสูจน์แล้วว่ากฎ ETOPS และเครื่องยนต์ สอง ตัวนั้นปลอดภัยจริง เที่ยวบิน Air Transat สองสามหก จุดเกิดเหตุและเครื่องบิน ปี สองพันหนึ่ง เครื่องบิน Airbus เอ สามสามศูนย์ แบบ สอง เครื่องยนต์ของสายการบิน Air Transat บินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ได้เกิดเรื่องขึ้น กลางดึกเหนือมหาสมุทร เครื่องยนต์ Rolls-Royce Trent เจ็ดร้อย ทั้งสองตัว ดับลงพร้อมกัน สาเหตุมาจากข้อผิดพลาดในการบำรุงรักษาที่ทำให้ท่อน้ำมันเชื้อเพลิงรั่วไหล นี่คือฝันร้ายที่เครื่องยนต์สองเครื่องยนต์ไม่ควรเผชิญ การเอาชีวิตรอดกัปตันต้องนำเครื่องบินที่กลายเป็นเครื่องร่อนขนาดใหญ่ สองร้อยห้าสิบ ตัน บินต่อไปเป็นระยะทางเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร โดยใช้พลังงานจลน์ของเครื่องบินเท่านั้น
เอ สามสามศูนย์ ที่มีการออกแบบอากาศพลศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม ภายใต้ปรัชญา ETOPS สามารถร่อนลงฉุกเฉินที่ฐานทัพอากาศในหมู่เกาะอาโซเรสได้สำเร็จอย่างปลอดภัย
ผู้โดยสารทุกคนรอดชีวิต แม้แต่ล้อจะไหม้และถูกบดจนถึงแกนเพลาจากการลงจอดฉุกเฉิน ตัวเครื่องบินก็ยังคงอยู่รอด เหตุการณ์นี้บอกเราว่า แม้เครื่องยนต์จะดับทั้งสอง ตัวเครื่องบินและการฝึกฝนของนักบินภายใต้มาตรฐาน ETOPS สามารถจัดการความเสี่ยง และนำพาผู้โดยสารกลับมาได้อย่างปลอดภัย ถ้าท่านชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมธีกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้จากช่องเมธีของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม
Please click like and subscribe.